สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะมามากินตำบักถั่วนำยายต่อมเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตาแซ่บบ่มามาผักต้มผักลวกมีหมักมะละมี อัน บักถั่วแระ ต้มบักเขือแครอทค่ะพี่น้องผักหลายอย่าง ผักแคผักต้มผักอันหลายอย่างจ้ะฟักทองก็มี มาเด้อจ้ามาเด้อแซ่บๆนำยายต่อมจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะ สุผู้สุคนสุหม่องสุบอน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อจ้าเด้อมามาต้มหน่อไม้ก็มีพี่น้องตำบักถั่วใส่บักกอก มาแซ่บๆนำยายต่อมจุมแพแซ่บบ้านๆจ้ามาพบมาพ้อกับ ยายต่อมจุมแพแซ่บบ้านๆอีกแล้วค่ะมามาจ้าไปฟ้าวเวียกันเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆมากินตำบักถั่วยายต่อมผ่านไปผ่านมาก็แวะกินข้าวก่อนจ้า มาจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า ลงมือกันเลยค่ะ พี่น้อง
อันนี้ชอบมากไหมคะ อันนี้ชอบไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งต่างประเทศสปปลาว
อันนี้ชอบมากไหม
เมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะ มากินตำบักถั่วนำกัน ตำบักถั่ว อืม ติดคอเด้อ
พอเลย พอได้ละ ฮะ คือส้มแอะฮะ
หายตัวใดยัดใส่เท่านั้นนี่
ว่าอันนี้หน่อยหนึ่งได้ให้
อืม
แอะแอะเดี๋ยวลูก แอะแอะให้เท่าไรยัดใส่ยัดใส่จิ
ข้างหลังเป็นแสง แสง ผักบุ้งผักแค่
อันนี้ อร่อยไหมครับ
อัน
อร่อยไหมครับยังไงครับ <laughs> อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ปล่อยยีออมอยู่คนเดียว
อืม
อร่อยปะครับ อร่อยปะครับปะครับปะครับ เฮ้ยอ๋อ ดูใส่ยายเดี๋ยวนี้
อืม แซ่บแซ่บหยิบมันแซ่บไหม
เจ้าบ่ยาย <laughs>
เผ็ดเผ็ด แซ่บบักกอก นะ เข้าน้ำกันเลย
นี่อะไร
อืม
นี่อะไร
กินอะไร กินอะไร
ตำถั่ว
พี่ของอะไรพี่ลูกพี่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 ของไกวิทย์อะ นี่ พี่ของอะไร แซ่บบ่
ปลาไส้เขา เย็นหมด อืม
แซ่บบ่กินฮอดข้าวแล้ววันนี้หิวข้าวแล้วอ๋อจกแล้ว
อืม
โอ้คือสิจับน้ำยาย
เผ็ดเผ็ด
<laughs>
สวัสดีจ้าแม่ไออุ่น สวัสดีจ้า อืมสวัสดีจ้า
แซ่บปะ
อืม
แซ่บปะ แซ่บ
เอาใส่ปากเออเออเออ
แจงครับ
เอาเข้ามาละ
อืม กินเงาก็ไม่ได้ ปากดำปื้อๆ <laughs> ใจอยากกินป่นปลา อืม ไม่รักเหอะ อืม มันไม่เห็นเนี่ยกินแม่พี่น้อง ขออนุญาตห่างหลังกล้องใส่เอา เซฟมานี่แหละร้านน้อยก็มั่วกลัวน้ำ
เอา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  เอาไปล้างมือปะ
อืม
ไปลูกป้าไปล้างมือ
เป็นยังไง ไม่ถือหรอก
เจ้ เมียนบละยาย ไปไปล้างมือปะลูกปะมันเสือกอยู่เด้
มันไม่เผ็ดหรอก
มันจะแสบปะ แม่ไปล้างมือให้ปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กินร้านน้อยก็ควร
อุ้ย ไปทำไมปะ
อืม
จ้ะ เอา มึงซิมน้ำยายได้แซ่บปะ
แซ่บ มันเผ็ด
ยังเผ็ดกับยาย
มันเผ็ดมันเผ็ดมันก็บ่แซ่บ
อืม แซ่บ
แล้วที่ตำหมักแตงโอ๊ยตำหมักถั่วไว้เหอะ
อืม
มันเผ็ดจำ
แซ่บเลยอ่ะ
แขวก็บ่ลืมเก็บแขว
อืม อยากน้ำจิ้มเนี่ย หืม
ปลาร้าขวด
ชอบอยู่
ปลาร้าขวดจ้งไว้ขอนก้นขวดนี่แหละ
อืม นคร
ไปลองกินมันก็น่าปลาร้าเจ้านี่สนอแซ่บอยู่แน่เนาะ
แซ่บอยู่เด้ล่ะหอมอยู่เนาะ ของอีหยัง
ซื้อทิปทิปมา ย้ายทิปเนี่ย
อืม
ขวดยาวๆ ขวดยาวๆ
แซ่บอยู่ใหญ่
อืม
อืม
ทำไมยายยำไปเลย
อืมเลยอาหาร ได้ยังอืม
ทำไมไม่เปล่าให้ก็เคียนหมดแล้ว
อืมส้มส้มเลยเลย
ของยายอ้ว
ส้มเลย
เปิดกินแล้วหน้าบ่ได้เอามากิน
อืม
มันหลายมื้อเปิดไว้ตั้งห้ามื้อเนาะมันเลยจุ่ม
มันส้มละ
ดี
ไอ้ก้อยนั่นเรียนมาใส่เนาะ
มันก็มาเล็ม
นั่นน่ะ
เล็มบ่กินหลายดอกกินเล็มไปเพราะปานนั่นล่ะ
คนหุ่น
มักเล็ม
อืม เอาพี่เอาพี่เอาพี่ มันก็กาก่อนลูก
เอาขึ้นทั้งคอกเขามาควรกินรวดขึ้นทั้งคอก
ที่หยอกกันนี่ อืม เป็นตะกะลิตนนั่นแหละเฮ็ดสวอยอ่ะ
อยากกินกล้วยไก่ทอด ปลาทอดกับมื้อแลง รอเขาเลิกงาน
อร่อยอะ
กินไปแล้ว
หมดแล้ว
ไม่กินไป
อืม
ไม่กิน
อือหือ
อืมหอมดียายแสง
ล่า ล่าหอมดิ
ไปไปกินตัว
หอมมะกอกนะ
อืม
เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายต่อมกะขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมจุมแพแซ่บบ้านๆนี้เด้อจ้า
นั่นแหละฮะ
ลำเรือลำรวยค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า